การประชุมสภาโลกที่ผ่านมานะคะก็ได้ทำให้นานาชาติได้ทราบถึงปัญหาความไม่เป็นประชาธิปไตยของประเทศไทยดีค่ะรู้แม้กระทั่งที่มาของการจัดตั้งรัฐบาลนะคะว่าได้มีการจัดตั้งกันที่ค่ายทหารรายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้พันเอกอภิวรรณวิริยะชัยรองประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะตัวแทนรัฐสภาไทยมีรายละเอียดมาเล่าให้เราฟังค่ะ
รัฐสภาโลกให้ความสำคัญสูงนะครับก็คือการทำรัฐประหารในประเทศบางประเทศเช่นฮอนดูรัสหรือมาดากัสการ์ เขาได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่ถูกปฏิวัติเนี่ยขึ้นไปพูดบนโพเดียมเลยครับว่า ได้ถูกทหารจับกุมแล้วก็ไปทรมานอย่างไร
ค่ะ
ก็จะแสดงให้เห็นว่าขณะนี้โลกทั้งโลก ไม่ให้การยอมรับประเทศที่ทำการปฏิวัติรัฐประหาร
ถือว่าต่อต้านประเทศที่ทำการปฏิวัติรัฐประหารอย่างเปิดเผยเลยใช่ไหมคะ
อย่างเปิดเผยนะครับนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศในกลุ่ม EU นี่ เขาจะไม่คบค้าสมาคมด้วยเลย
ค่ะ
บรรยากาศทั่วไปก็อยากจะเรียนว่าพี่น้อง ชาวต่างชาติเขารู้ดีครับ ว่าประเทศไทยของเราขณะนี้ไม่ได้เป็นประชาธิปไตย
ของท่านได้มีโอกาสขึ้นไปพูดถึงเรื่องการปฏิวัติรัฐประหารของเมืองไทยเมื่อวันที่ 19 กันยาที่ผ่านมาไหมคะ
ไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปพูดครับผมขึ้นไปพูดรายงานถึงสถานการณ์ เกี่ยวกับ การอาชญากรรมข้ามชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดการค้ามนุษย์การค้าแรงงานในภูมิภาคอาเซียน
ค่ะ
แล้วก็ ตอนก่อนจะปิดผมขึ้นไปพูดเชื้อเชิญให้เขามาร่วมการประชุมที่ประเทศไทยในปีหน้าเราจะเป็นเจ้าภาพนะครับ
เอาปีหน้าเราเป็นเจ้าภาพ
ปีหน้าเราเป็นเจ้าภาพแต่อยากจะเรียนบรรยากาศอย่างนี้ก็ว่า สมาชิกรัฐสภาทั่วโลกเขารู้ฮะว่าประเทศไทยของเรา ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแต่ก็เป็นเผด็จการซ่อนรูป
ค่ะ
เขารู้ละเอียดฮะว่ามีการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร
ขนาดนั้นเลยเหรอคะแสดงว่าสื่อนี้ทั่วถึงหมดเลยค่ะ
ทราบครับ ประเทศไทยเราเองกลับไม่ค่อยทราบครับแต่ต่างชาติเขาทราบ
ค่ะ ค่ะ
เราจะสังเกตได้เห็นจากการประชุมอาเซียนที่ผ่านมานะ มีระดับผู้นำถึง5ประเทศนะฮะเขาแสดงออกให้เห็นชัดเจนว่าเขาเลือกฝ่ายประชาธิปไตย เขาไม่เลือกฝ่ายเผด็จการ
ค่ะ
หรือเลือกรัฐบาลที่มาจากอำนาจของเผด็จการ จะเห็นได้ว่า5ประเทศพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
โดยอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพระประมุขของบางประเทศเนี่ยท่านเสด็จมาก่อนด้วยแต่ท่านก็ไม่ได้เข้าร่วมพิธีเปิด
ค่ะ
และในทำนองเดียวกันก็ไม่ทรงประทับในสถานที่ที่รัฐบาลจัดให้
ค่ะ
แต่กลับไปประทับที่บ้านนายกทักษิณชินวัตร
ค่ะ
อันนี้คือการแสดงออกทางมารยาทการทูตที่ชัดเจนนะแต่รัฐบาลเองก็ยังไม่นำพาไม่ทราบนะครับยังไม่รู้ว่ามันบอกว่าเป็นการบังเอิญบ้างอะไรบ้างซึ่งจริงๆอันนี้คือการแสดงออกของมิตรประเทศในอาเซียนถึง5ประเทศจาก10ประเทศ
นอกจากนี้ยังได้มีการพูดถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นและได้ขยายผลร้ายให้กับชาวโลกโดยเฉพาะปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่ทุกประเทศประสบปัญหาดังกล่าวอย่างมาก
การประชุมรัฐสภาโลกเนี่ยจะจัดประชุมทุกปี
ค่ะ
เป็นการจัดประชุมใหญ่อันดับ2รองจากการประชุมขององค์การสหประชาชาติ มีผู้เข้าร่วมประชุม 128 ประเทศ และผู้สังเกตการณ์อีก 20 กว่าประเทศก็รวมแล้ว 150 กว่าประเทศ
ค่ะ
จะมีการประชุมของคณะกรรมาธิการคณะต่างๆ 4 คณะ คือคณะว่าด้วยเรื่องสันติภาพ
ค่ะ
คณะว่าด้วยเรื่องสังคม คณะกรรมาธิการว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็คณะกรรมาธิการสตรี
ค่ะ
สิ่งที่พูดกันในคณะกรรมาธิการต่างๆ ส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาของโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปัญหาเรื่องวิกฤตขาดแคลนอาหาร ซึ่งในอนาคต
ค่ะ
รัฐสภาโลกจะต้องมาออกกฎหมายร่วมกันว่าทำอย่างไรประเทศต่างๆ ทุกภูมิภาคทั่วโลกจะร่วมมือกันแก้ไขปัญหาวิกฤต การขาดแคลนอาหาร
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเรื่องอาชญากรรมข้ามชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติด เรื่องแรงงานอพยพ เรื่องการค้ามนุษย์
ค่ะ
สภาโลกก็ได้พูดคุยกันนะครับว่าในอนาคตจะต้องมีการสร้างความสอดคล้องทางกฎหมาย เพื่อให้การดำเนินการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและการค้ามนุษย์
ค่ะ
หมดไปจาก โลกของเรา ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายยึดทรัพย์ข้ามชาติ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมาย ฟอกเงิน ซึ่งจะต้องการความร่วมมือ
การประชุมรัฐสภาโลกครั้งนี้จัดขึ้นที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 150 ประเทศ และในการประชุมครั้งต่อไปประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในการประชุมในปี 2553 เมื่อถามว่าผลจากการประชุมครั้งนี้จะนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรี หรือรัฐบาลเพื่อให้ทราบถึงปัญหาต่างๆ ที่นานาประเทศได้มองประเทศไทยหรือไม่ พันเอกอภิวันกล่าวว่าเรื่องต่างๆรัฐบาลทราบดีอยู่แล้ว แต่ขอให้กำลังใจกับพี่น้องผู้ที่เรียกร้องประชาธิปไตยดีกว่า ว่าต้องอดทนอีกไม่นานประเทศเราก็จะได้ประชาธิปไตยแบบเต็มรูปแบบ